แพนเค้กเปิดร้านก๋วยเตี๋ยววันแรก สุดเซง ลูกค้าหายเกลี้ยง เป็นอีกหนึ่งนางเอก ดีกรีนางแบบจากการประกวด Thai Super model Contest สำหรับนางเอกสาวแพนเค้กเขมนิจ จามิกรณ์ต้องบอกเลยล่ะค่ะ และตอนนี้อยู่ในช่วงอยู่บ้าน เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 ในอินสตาแกรมของแพนเค้ก เธอได้โพสต์คลิปที่ตัวเองสวมบทเป็นแม่ค้าก๋วยเตี๋ยว ซึ่งนักคลิปแพนเค้กรับบทแม่ค้าที่ยุ่งมาก เหมือนมีลูกค้าเข้าร้านเยอะ แต่แท้จริงแล้ว กลับไม่มีลูกค้าเลยสักคน ซึ่งเป็นอีกหนึ่งคลิปที่เรียกรอยยิ้มให้แฟนๆที่ได้รับชมค่ะ